ขอถวายความเคารพ กราบขอโอกาสหลวงพ่อพระครูสุวรรณโคตาภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านอีเซ เจ้าคณะตำบลอีเซ ท่านพระอาจารย์พระบดีกาจิรวัฒน์สุธีโร เจ้าอาวาสวัดบ้านแก่น ท่านครูบาอาจารย์ผู้ทรงความรู้พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในบุญกุศลคุณงามความดีในการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเกิดจงมีกับพี่น้องพุทธบริษัทเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล เนื่องในงานฌาปนกิจศพคุณฐิติภูมิเทียมใส ณธรรมสถานเมรุวัดบ้านอีเซแห่งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนมาณโอกาสนี้ มีบุญมีทรัพย์ทั้งสริงคาร มียศศักดิ์บริวารแน่นร่า มีฤทธิ์เดชเปรียบปราณบรมจักรพรรดิ มีเท่ามีห่อนพ้นความตาย ก่อนอื่นขอปรงธรรมสังเวช กับการจากไปของคุณฐิติภูมิเทียมใส หรือว่าคุณโป่งที่เราท่านทั้งหลาย มีความคุ้นเคย ขอแสดงความเสียใจกับท่านเจ้าภาพทุกคน นำโดยคุณปู่วันดี คุณย่ามาลาจันโท คุณรังสรรค์ทองปัญญาผู้ที่เป็นพี่ชาย คุณอำไพเทียมใส คุณชัยวัฒน์สิทธิรส น้องสาวน้องเขย ท่านผู้ช่วยวิเชียร นางอุบลรัตน์เทียมใสผู้ที่เป็นน้องชายน้องสะใภ้ คุณยศนัยเทียมใสผู้ที่เป็นบุตรชาย พร้อมทั้งผู้ที่ให้ความรัก ความปรารถนาดีคุณโป่งทุกคน เจริญพรผู้ที่พนมมือได้วางมือ วันนี้ เรามาทำหน้าที่ร่วมกัน หน้าที่ของผู้อยู่ ต่อผู้จากผู้ไปผู้วายชน เรามาส่ง คุณฐิติภูมิเป็นครั้งสุดท้าย จะเริ่มต้นจากไหนก็แล้วแต่ละ จะเริ่มต้นจากบ้าน จะมารอที่ทางเข้าวัด จะมารอที่หน้าเมรุ นำโดยคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ตามด้วยแม่ขาว ตามด้วยบุคคลอันเป็นที่รัก สุดท้ายแล้วเราก็ส่งได้แค่เมรุ เราส่งได้แค่นี้ แต่บุญกุศลคุณงามความดีที่เราน้อมจิตน้อมใจ ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติร่วมกันในขณะนี้ จะส่งคุณฐิติภูมิไปจนถึงโลกหน้า ให้คุณฐิติภูมิเดินทางด้วยความปลอดภัยและมีความสุขมากที่สุด วันนี้เรามาส่งด้วยศีล ส่งด้วยธรรม แล้วก็ส่งด้วยบุญ บุญเป็นชื่อของความสุข ความสงบความร่มเย็นของจิตของใจ ภายนอกมันร้อน มันก็เป็นเรื่องของกาย ภายนอกมันกระสับกระส่าย มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ขอให้ใจเรามีความสงบร่มเย็น มีความสุขในฐานะที่เราท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ไปร่วมกัน วันนี้ตั้งใจจะมาพูดเรื่องของความดีของคุณฐิติภูมิ ทั้งทางโลกและทางธรรม โดยเฉพาะผู้ที่เกิดความสูญเสีย ไม่เฉพาะญาติทางโลก พี่น้องที่คลานตามกันมา แต่เกิดความสูญเสียไปจนถึงพี่น้องทางธรรม ญาติทางธรรม ไม่ใช่ชาติใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา แต่ถึงเป็นชาติเป็นเชื้อถ้าหมดความเอื้อเฟื้อมันก็เหมือนเนื้อในป่า เกิดความสูญเสียก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร ถ้าเราไม่มีความรักความผูกพันความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเรามีความรักมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันมันก็เกิดความรู้สึกว่ามันสูญเสีย ทั้งเสียใจ แล้วก็เสียดาย ตั้งแต่งานของคุณพ่อสวน หลังจากนั้น ร่างกายโยมผมก็ไม่เป็นปกติเท่าไหร่ ก่อนเข้าพรรษายังชวนแกบวชอยู่ ถ้าพอบวชก็บวชซะ เอาบุญอนาคตมาใช้ ทีนี้ก็คงจะมองเห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละ ว่าคนเราพอมันหมดสภาพมันก็หมดสภาพ กลัวว่าจะเป็นภาระของครูบาอาจารย์ แต่อาตมากลับมองว่า คนเรายังไงมันก็ตาย ถ้าให้เลือกระหว่างการตายที่มีศีลห้า กับระหว่างการตายที่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นอาตมาก็คงจะเลือกการตายที่มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด จริงๆก็ไม่ได้คิดเลยไปว่าแกจะตาย คิดแต่ว่าคนเราอยู่ได้ด้วยบุญ พอไปพอมาก็เพราะบุญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมีคนรอบข้างที่ดีก็เพราะบุญ แต่ถ้าบุญมันเหลือน้อย โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีความทุกข์ทั้งกายทั้งใจมันก็ต้องอาศัยบุญ บุญที่สูงที่สุดก็คือบุญที่เกิดจากการภาวนา ผู้ที่จะภาวนาได้ดีไม่มีภาระเป็นผู้ออกจากเหย้าจากเรือนก็คือผู้ที่บวช ในใจก็คิดเท่านั้น แต่คุณทิติภูมิคุณโป่งก็คงจะคิดว่า ถ้าบวชแล้ว ก็คงจะเป็นภาระของครูบาอาจารย์ ก็เลยตัดสินใจไม่ได้บวช หลังจากนั้นแกก็ป่วย แต่บุญก็ทำให้แกเป็นผู้ที่มีบุคคลรอบข้างที่ดี จะเป็นน้องสาวจะเป็นน้องชาย จะเป็นน้องสะใภ้ ผลัดเปลี่ยนกันดูแล โยมเชื่อไหมว่าไม่เคยคิดว่า ชีวิตนี้จะต้องเอาแพมเพิร์สไปฝากลูกศิษย์ลูกหาของตนเอง ความรู้สึกของครูบาอาจารย์มันจะทุกข์ขนาดไหน ถ้าโทรไปแล้ว พออยู่พอกินพอไปพอมามันก็สบายใจไป แต่ถ้าโทรไปแล้วมันพูดมันคุยกันไม่ได้ มันเจ็บมันปวดช่วยเหลือตนเองไม่ได้ คนเป็นครูบาอาจารย์มันก็ทุกข์ ทุกข์ใจไม่น้อยกว่าผู้ที่เป็นพี่เป็นน้องคลานตามกันมา สิ่งที่สามารถจะเป็นกำลังใจกันได้ก็ ก็คือคำพูดเลย ได้แพมเพิร์สไปฝากได้ให้กำลังใจ บางครั้งบางทีอาการหนักเข้าหนักเข้า แทนที่คนป่วยจะห่วงมากที่สุดก็คือร่างกายของตนเอง แต่คนป่วยกลับห่วงบุญ ห่วงวัด ห่วงครูบาอาจารย์ บุญครั้งสุดท้าย ที่แกได้น้อมจิตน้อมใจทำ น้อมถวายสตังค์หนึ่งหมื่นบาท น้อมถวายกับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ เห็นครูบาอาจารย์ทำกำแพง เห็นครูบาอาจารย์เตรียมงานกฐิน เตรียมงานปฏิบัติธรรม อยากจะร่วมบุญ รวบรวมเงินผู้ที่เป็นน้องสาว น้องชายน้องสะใภ้ก็เข้าใจอนุโมทนา สาธุชื่นชมยินดีไปด้วยกัน ทีนี้ถ้าเป็นพวกเรา ถ้าความทุกข์มันถึงขนาดนี้จะนึกถึงบุญไหม จิตเตอสังกิริเถสุคติปฏิกังขา วันนี้ถ้าพูดเรื่องห่วงไม่ห่วงเลย แต่ความรู้สึกมันเสียดายมากกว่า เรื่องห่วงว่าจะไปในทางอบายทุคติวินิบาตนรกนี่ไม่ห่วง ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปี ทำหน้าที่ของชาวพุทธ ทำหน้าที่เผยแผ่พุทธศาสนา สร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์วัดวาอาวาสเดินทางไปไหนต่อไหนด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วน ร่วมงานประพฤติปฏิบัติดูแลครูบาอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของแม่ขาว พ่อขาว สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณฐิติภูมิทำมาเยอะแล้ว ไม่ห่วงเลย แม้แต่ขั้นที่ว่าไม่สบายมากที่สุดก็ยังสามารถที่จะ น้อมจิตน้อมใจทำบุญใหญ่ได้ ไม่มีความตระหนี่ในสตางค์เลย ถึงบอกว่าไม่ห่วง แต่เสียดาย เพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณาดูว่าทุกครั้งที่อาการหนักผู้ที่เป็นน้องสาวก็จะต่อโทรศัพท์ให้ พระอาจารย์เจ้าค่ะคุยกับโยมโป่งนะเจ้าค่ะ อาตมาก็จะบอกอยู่เสมอว่า ปล่อยวางนะปล่อยวาง ร่างนี้เป็นทุกข์มันเป็นของไม่เที่ยง มันนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บนำมาซึ่งความทุกข์นำมาซึ่งความไม่สบายกายไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นบุญกุศลคุณงามความดีทำมามากแล้ว ให้ปล่อยให้วางนะทุกครั้งเลย เพราะฉะนั้นเสียงที่ตอบกลับมามันก็เงียบ แต่อาตมาก็เชื่อว่าโยมโป่งก็คงจะน้อมจิตน้อมใจตามที่ครูบาอาจารย์บอก วันสุดท้าย เมื่อคืนนี้ ต่างเจ้าภาพก็แสดงออกถึงความรักความปรารถนาดี จำนวนเจ้าภาพถึงสิบเจ็ดคณะ อาตมามีความรู้สึกว่าจำนวนมากแสดงออกถึงความดีของผู้ตาย สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าวิบาก เรียกว่าผลของการกระทำ วันนี้ที่มีแม่ขาวมาส่งก็เป็นเพราะการกระทำของผู้ตาย เรามาส่งกันที่เมรุ การกระทำของเราถ้าคุณฐิติภูมิรับรู้รับทราบได้ด้วยญาณและวิธีใดก็ตาม จิตยังวนเวียนเป็นห่วงอยู่กับลูก อยู่กับน้องสาวอยู่กับน้องชายอยู่กับบ้านช่องเรือนชาน มาเห็นบรรยากาศของการส่งสการครั้งนี้ อาตมารับรองได้เลยว่าคุณฐิติภูมิจะอนุโมทนาสาธุกับการกระทำของพวกเรา คงไม่ต้องมาสงสัยว่าโลกนี้มีจริงไหมโลกหน้ามีจริงไหม บาปมีบุญมีหรือเปล่า เพราะคนตายเนี่ยรู้แล้ว บาปมีบุญมีอุโภปุญญัสสะปาปัญจะยังมัจโจปุรุเตอิทะ เมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว บุญและบาปนั้นแลย่อมเป็นของของเขาผู้นั้นโดยแท้ เขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนเหมือนเงาติดตามตัวเขาไปฉะนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของบุญมันก็ทำหน้าที่เหวี่ยงคุณทิติภูมิไปในทางที่ดีในทางที่มีแต่ความสุขความสบาย เรามีหน้าที่ทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการมาส่งคุณทิติภูมิเป็นครั้งสุดท้าย เอาประโยชน์ให้มันได้ อาตมาพูดเรื่องพญายักษ์ พูดแล้วก็พูดอีกเมื่อวานไปแสดงธรรมที่บ้านจาน โยมกราบนิมนต์ไว้ตั้งแต่วันที่สี่ ทางเจ้าภาพกฐินรู้ว่าครูบาอาจารย์จะไปแสดงธรรม ไปกราบนิมนต์รออยู่ที่นู่น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากที่สุดในชุมชน เก้าสิบสี่ ปี สุดท้ายก็ถูกพญายักษ์กลืนกินลูกหลานจะเป็นใหญ่เป็นโตมียศมีตำแหน่ง จะมาส่งกันมากมายขนาดไหนก็ตามสุดท้าย คุณยายก็ไปตามแรงเหวี่ยงของบุญของตนเอง วันนี้ก็เหมือนกัน พญายักษ์ก็กลืนกินไล่เลียงมาตั้งแต่คุณลำไย ชุมชนเราก็สูญเสียต่อเนื่อง มาจนถึงคุณยายช่วย มาจนถึงคุณแม่หน่วย แล้วก็มาจนถึงคุณทิติภูมิของเรา เพราะฉะนั้นนำเรื่องของพญายักษ์มาตอกย้ำ ไม่ได้กลืนกินเฉพาะพี่น้องทางอื่นนะ กลืนกินตัวเราด้วยกลืนกินอาตมาด้วย พญายักษ์ตนหนึ่งมีหน้าสามหน้า มีตาสองข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่ มีปากสิบสองปากมีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ กลืนกินสัตว์ทั้งปฐพีพญายักษ์นี้คืออะไร หน้าทั้งสามหน้าก็เหมือนฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ตาข้างหนึ่งสว่างอุปมาเหมือนกับตอนกลางวัน กลางวันมันก็กิน ตาข้างหนึ่งริบหรี่กลางคืนมันก็กินอีก มีปากสิบสองปากอุปมาเหมือนกับเดือนทั้งสิบสองเดือน ปากหนึ่งมีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่โดยประมาณก็คือวันแต่ละวัน เราสูญเสียบุคคลในชุมชนของเราเท่าไหร่นะ ที่พญายักษ์มันกลืนกินไปทีละคน ทีละคน แม้แต่ตัวเราด้วย กลืนกินอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก่อนที่พญายักษ์จะกลืนกิน เราควรที่จะน้อมเข้ามาพิจารณาแล้วว่าการเกิดมาครั้งนี้ของเราเกิดประโยชน์หรือยัง มองไปเห็นท่านอสมทุกคนเลย อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน น้องโป่งแกก็เป็นด้วย วันนี้คนเราเข้ากันได้โดยธาตุคนบุญก็คนบุญมาส่ง คนเสียสละบุคคลที่เสียสละก็มาส่ง ส่งกันเป็นครั้งสุดท้าย โยมเห็นผลของการกระทำหรือยัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเนาะว่าการจากการไปครั้งนี้จะไปสุคติหรือไปทุคติ เพียงแต่อยากให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดประโยชน์ว่าคนเราสุดท้ายปลายทางนี้ จะมีบุญขนาดไหนก็ตาย จะมีทรัพย์มากมายขนาดไหนก็ตาย จะมียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานใหญ่โตสุดท้ายก็ตาย จะเป็นพระราชามหากษัตริย์คนง่อยเปี้ยเสียขาใบ้บ้าสติปัญญาไม่ดีก็ตาย ทหาราจะมหันตาจะเยภาราเยจะปันทิตา สัพเพมัจจุวสังยันติสัพเพมัจจุปรายนา ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนฉลาด ทั้งคนเขลา ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายมาส่งสการคุณฐิติภูมิเทียมใสเป็นครั้งสุดท้าย อยากให้การตายครั้งนี้ไม่เสียประโยชน์ อย่างน้อยๆให้เราท่านทั้งหลายน้อมจิตน้อมใจว่าสุดท้ายแล้ว การเกิดมาครั้งนี้ของเราควรที่จะได้อะไร เป็นบทพิสูจน์เป็นพยานอีกครั้งหนึ่งว่า คนเราเกิดมาคนเดียว แล้วก็ไปคนเดียว เกิดมามือเปล่าๆแล้วก็ไปมือเปล่าๆสิ่งที่จะติดตามจิตวิญญาณเป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองก็คือบุญ สิ่งที่จะตามทำร้ายทำลายให้ประสบแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนนั่นก็คือบาป เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเกิดมาเราก็เลือกเอา เราจะไปทางบุญหรือไปทางบาปทำอย่างไรจะเกิดประโยชน์ทั้งทางโลก และทางธรรม ท่านอุปมาว่าคนเราถ้าเกิดมาหาอยากหากินทายเดียว สะสมทรัพย์ให้เป็นผู้มั่งคั่ง อุปมาเหมือนคนตาดีข้างเดียวแต่ตาบอดข้างหนึ่ง แต่ถ้าใครขวนขวายในสิ่งที่เป็นทรัพย์ภายนอกรวมไปถึงทรัพย์ภายใน ไล่เรียงตั้งแต่ศรัทธาคือความเชื่อบาปมีบุญมีโลกนี้มีโลกหน้ามีบุคคลหว่านพืชเช่นไรไว้ย่อมได้รับผลนั้นอย่างแน่นอน มีศีลมีความเป็นปกติที่มนุษย์ควรจะเป็น มีหิริความละอายความชั่วโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป รู้จักจาคะเสียสละบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสาธารณะเหมือนกับคุณฐิติภูมิ สุตตะสะสมการฟังธรรมสุดท้ายมีปัญญา พิจารณาเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทั้งความทุกข์และความสุขรวมถึงชีวิตของเราด้วยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเป็นของชั่วครู่ชั่วคราว อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เหมือนกับชีวิตของคุณฐิติภูมิ เกิดขึ้นในเบื้องต้นสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับตนเอง แก่บุคคลรอบข้างแก่วัดวาพระศาสนา ดูแลรับใช้ครูบาอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ของญาติธรรมสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณฐิติภูมิก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นมรดกที่คุณฐิติภูมิได้มอบให้กับบุคคลผู้ที่อยู่ รวมถึงอาตมาด้วย วันนี้คุณฐิติภูมิแสดงสัจธรรมความเป็นจริงให้กับครูบาอาจารย์ ให้กับคณะสงฆ์ให้กับญาติมิตร ให้กับ ญาติธรรม เราได้เห็นถึงสัจจะความเป็นจริง อาตมาได้ยกพระคาถาในเบื้องต้น อัจเฉวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความภาคเพียรในสิ่งที่ดีงามเป็นกิจที่จะต้องเร่งรีบทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ผู้ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา วันนี้ร่างกายเรายังดี สุขภาพเรายังแข็งแรง สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีสามารถเดินไปวัดได้ สามารถกราบพระเองได้สามารถฟังธรรม โดยความสมัครใจได้ให้เราท่านทั้งหลายดิ้นรนขวนขวายเอา ถ้าความแก่มาถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงเหมือนกับคุณฐิติภูมิ ถ้าป่วยไข้ขึ้นมาติดเตียงขึ้นมาอยากไปวัดขนาดไหนมันก็ไปไม่ได้ อยากไปหาครูบาอาจารย์ก็ได้ฟังแต่เสียงโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายให้เห็นคุณค่าของชีวิตมากๆวันนี้ใช้เวลาพอสมควร ขออนุญาตเป็นตัวแทนของท่านเจ้าภาพเป็นตัวแทนของผู้ที่เป็นปู่ย่าเป็นตัวแทนของผู้ที่เป็นพี่ชาย เป็นตัวแทนของที่เป็นน้องผู้ที่เป็นน้องสาวน้องเขยน้องชายน้องสะใภ้รวมไปถึงลูกชายด้วยขออนุโมทนาสาธุ ชื่นชมในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมส่งคุณฐิติภูมิเทียมใสร่วมกันในวันนี้ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นเรียบร้อย เจริญสมาธิฟังธรรมพิจารณาอนิจจสัญญาไปร่วมกันเพราะฉะนั้นใช้เวลาสมควรขออนุโมทนาสาธุ ตลอดทั้งอาราธนาอ้างอิงคุณพระรัตนตรัยโดยมีคุณของพุทธเจ้าคุณพระธรรมคำสอน คุณของพระอริยสงฆ์เจ้าพร้อมทั้งบุญกุศลคุณงามความดีทุกอย่างทุกประการ ที่คุณฐิติภูมิเทียมใสได้กระทำบำเพ็ญดีแล้ว ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ พร้อมทั้งบุญกุศลคุณงามความดีทุกอย่างทุกประการที่บรรดาท่านเจ้าภาพ ตลอดทั้งกัลยาณมิตรได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญ ตั้งแต่วันแรกๆที่คุณฐิติภูมิจากเราท่านทั้งหลายไป ขอเหตุแห่งบุญทุกอย่างทุกประการนั้นจงหลอมรวมกันเป็นตบะเตชะ เป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัย นำสู่ดวงจิตดวงวิญญาณของคุณฐิติภูมิเทียมใส หากแม้นสามารถรับรู้ รับทราบด้วยญาณและวิธีอันใดก็ตามขอจงมาอนุโมทนาสาธุรับเอา ในส่วนที่เป็นบุญกุศลคุณงามความดีในครั้งนี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วหากจิตวิญญาณประสบกับความทุกข์ ความห่วงอยู่บ้างขอพลังแห่งบุญจงขจัดปัดเป่าความทุกข์ความห่วงทุกอย่างทุกประการนั้น จงหมดไปสิ้นไปแต่หากแม้จิตวิญญาณประสบกับความสุข เห็นพี่เห็นน้องอยู่ในอาการที่สงบสำรวมเรียบร้อย ตั้งอกตั้งใจในการฟังธรรมในการพิจารณาธรรม ขอเหตุแห่งบุญที่เกิดจากความสุขในครั้งนี้จงส่งผลเกื้อหนุน ให้จิตวิญญาณของคุณฐิติภูมิเทียมใสมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สู่สุคติในสัมปรายภพสมดังเจตนาของท่านทั้งหลาย และด้วยบุญกุศลคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่สงบร่มเย็น มีความเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งทางโลกและทางธรรมโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ